วันนี้นะครับเรากลับมาใน map แนว Tower Defense นะฮะ map นี้มีชื่อว่า Ball Tower Defense เป็น map ที่เป็น Tower Defense เป็นลูกบอลนะครับ เป็น map เพิ่งเปิดใหม่คนเล่นเยอะ ตอนนี้คนเล่นอยู่ แปดพันแปดร้อย นะฮะ สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาผมก็คือความจริงใจต่อผู้เล่นนะฮะแบบนี้ ชื่อของทีม Developer ชื่อกลุ่มนะครับ ชื่อว่า Cash Grab Studio คือความจริงใจเขาแบบเต็มร้อยฮะ <laughs> ชื่อสตูดิโอนะครับ คือสตูดิโอที่แบบเปิดขึ้นมาเพื่อเพื่อหวังเงิน เพื่อหิวเงินประมาณนั้นนะครับ ชื่อนี่แบบชัดเจนมาก อ่ะแล้วนะ ฟังก่อนนะ อันดับแรกคือห้ามใช้เข้าสำรองมาเพื่อเล่นเกมแบบเพื่อโกงเกม คือประมาณว่าห้ามใช้เข้าสำรองมาเพื่อเพื่อฟาร์มเยอะๆนะฮะ ห้ามใช้ macro ด้วย ห้ามโกงด้วยนะ แล้วก็ทำตามกฎระเบียบด้วยล่ะ โอเคครับ นี่คือล็อบบี้นะฮะ ดูค่อนข้างมืดครึ้ม แล้วแน่นอน Tower Defense นะฮะ เราต้องการ unit ที่เก่งๆ ลูกบอลที่เก่งๆ ใช่ไหม มี banner มี Ultra Banner Starter มีตู้ใช้ gem กับตู้ใช้เงินในเกมนะฮะ ใช้ gem มีอยู่สองตู้ มีอยู่สองตู้แล้วก็ตู้นี้คือใช้เงินเยอะที่สุด เจ็ดพันห้าร้อย แต่มีแค่สามตัว มีตัวนี้ด้วยที่เป็น golden นะครับ ในร้านค้าที่เขาบอกว่า Cash Grab นะครับ มีอะไรบ้าง มี More Gem มีคูณสี่ speed ด้วยครับ เกมเร็วขึ้น อันนี้คือเหรียญหนึ่งล้านเหรียญ สองพัน กว่า Robux หนึ่งแสนเหรียญสองร้อยห้าสิบ Robux หมื่น gem สองพันสองร้อยห้าสิบ Robux พัน gem สองร้อยห้าสิบ Robux อ่ะในเมื่อเขาจริงใจกับเรานะฮะ เราก็จริงใจกับเขาหน่อย <laughs> สักพัน gem กับพันเหรียญไอ้แสนเหรียญก่อนสองร้อยห้าสิบ Robux ทั้งสองอัน ที สิบห้า นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ level token เป็นโทเค็นของที่เป็นเลเวล น่าจะเป็น rebirth มั้ง ใช้โทเค็นซื้อได้นะฮะ บางอัน อ่ะเปิดตู้นี้ก่อนดีกว่า ตู้ Baller ตู้ Baller เปิดสิบตัว ตัวละห้าร้อย gem อือฮึฮะ ได้มาแค่สองอันเองเหรอ เมื่อกี้ซื้อ gem เท่าไหร่นะ อ๋อ หนึ่งพัน gem อ๋อ โอเคครับ อันนี้แพงฮะ ตัวละห้าร้อยซื้อได้สองตัวครับ อืมอ่าฮะ อ๋อ อันนี้คือหีบสมบัติ อ่า อันนี้คือ up size ขนาดตัวใหญ่ขึ้น up size คูณสาม what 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 อ่าฮะ ได้อะไรเนี่ย ได้ Baller mythical โอ้ มี cooldown นะฮะ มีระยะ cooldown ห้าระยะสิบสี่นะครับ damage หมื่นหนึ่งไปสองแสนห้า มีการเด้งด้วยนะครับสิบไปหนึ่งร้อยห้าสิบอือฮึโอ้โห โอ้โหแอนิเมชันการเปิด นี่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 อ๋อ มัน up size คือได้อันดีขึ้นใช่ไหม ได้ตัวนี้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซื้อมาหนึ่งร้อยพอไหม ไม่น่าจะพอ ได้มากี่อัน ได้มาอีกแค่สามอันเองหมดแล้ว อะไรเนี่ย อือฮึโอ้โห ตัวธรรมดาหมดเลย ซื้ออีกสัก อีกสักเซตหนึ่งแล้วกัน เปิดแพ็คอันนี้แล้วกันนะฮะ ซื้อมาสิบกล่อง ไอ้ร้อยกล่องเลย มา ได้มากี่กล่อง ได้มาหนึ่งร้อยกล่องครับ illegal เปิดมาหมดเลย เปิด <laughs> อ่า เอิม อ่ะฮะ เออได้อะไรบ้างไม่รู้ มันต้องอัปเกรดอะ อัพ อัพไซส์อะไรเนี่ยมันถึงจะไปอันดีขึ้นแต่เหมือนจะได้ไม่ค่อยดีนะ นี่ได้สีม่วง อือฮึ เหมือนจะได้ไม่ค่อยดีครับสูงสุดที่ได้ก็คือ Fancy Ball เหรออาจจะไม่เป็นไรเรามี Mythical แล้วมีดาวนี่คืออะไรเนี่ยดาวมีดาวก็คืออ๋อ shiny ครับโอเคอ่ะใช้ตามนี้ก่อนเลยอันนี้ Legendary ใช่ไหม อือฮึอ๋อตัวนี้ให้เงิน ตัวนี้ให้เงินครับ Epic อันนี้ cooldown หนึ่งระยะสิบ damage ยี่สิบห้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบ อือหือแต่ Baller เนี่ย damage หนึ่งหมื่นไป สองแสนห้าหมื่น เลยนะ อ่าอ่ากลางๆก่อนละกัน hard กลางจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ hard อ่าเลือกด่านเลือกความยากเรียบร้อยต่อไปเริ่มมาจากทางนี้ให้เงินมาแปดร้อยนะฮะ เราวางตัวฟาร์มเงินก่อนดีไหมตัวแรก นี่คือตัวฟาร์มเงิน มันต้องวางตรงนี้ไหมไม่ได้เอาวางตรงนี้ไป เขาคือตัวฟาร์มเงิน แล้วก็ตัวสู้นะฮะอันนี้คือ อันนี้พันหนึ่งอันนี้คือ Legendary ร้อยยี่สิบ อืมวางไปโอ้โห นี่คือศัตรูเป็นบล็อก มันเหมือนบลูนเลยอะ ลิงปลาลูกดอก มันต้องวางหลายตัวใช่ไหมเนี่ยมัน มันปาไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> Legendary นะเนี่ย อะไรเนี่ย อือ ตัวนี้ shiny โอ้โจมตีช้ามากโอ้ต้องวางเยอะฮะแบบนี้ skip wave ไม่ skip อะสู้ไม่ทัน โอ้โห เน้นวางเยอะ เอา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 สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม เกือบไปวางอีก เฮ้ย อย่าให้หลุดไปสิ <laughs> เน้นวางเยอะๆ โอเคต่อไป mythical นะฮะตัวนี้ Baller อยู่ข้างหน้าเลยอ๋อเด้งอย่างนี้ได้ด้วย โอ้ตัวนี้เก่งมากต่อไปเป็น Metal Cube ครับ กล่องเหล็กทีเดียวครับ <laughs> Baller โอ พี มากเฮ้วางได้แค่ตัวเดียวเหรอ อะไรเนี่ย วางได้แค่ตัวเดียวเอง อัปเกรด สองพันสี่ร้อย อืม อัปเกรด ห้าพัน โอ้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 โหโอ้โห โอ้แต่บอลคือเด้งเยอะเลยครับ บอลคือเด้งนานเลยอัปเกรดตัวฟาร์มเงินหมื่นหนึ่งโอ้โหได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยมีอยู่สี่ร้อย <laughs> ปาไปปุ๊บก็เด้ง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  บอลเด้งนะครับไม่ใช่หมูเด้งตัวอื่นแทบสู้ไม่ได้เลย ปาลูกดอกนี่คือแบบต้องวางเยอะมากๆถึงว่าทำไมจำนวนวางเยอะให้เงินทีละเท่าไหร่เนี่ย สองพัน อัปเกรดใช้หมื่นหนึ่ง แต่เพิ่มเงินมาเป็น สองพันห้าร้อย cooldown หนึ่งจุดห้า วิระยะห้าเอ๊ะหรือว่าเขาโจมตีได้เหรอ นี่ไงยื่นมือจริงด้วยโจมตีได้เหรอ อ๋อยื่นมือให้เงิน ผมว่าอัปเกรด Baller ดีกว่าครับอัปเกรดตัวให้เงินไม่คุ้มเลยเงินจาก wave ได้แค่สองร้อยอ่ะได้น้อยมากโอ้นี่มากี่อันเนี่ย อือหืออือหือ ชิวๆครับ ชิวๆครับ แท่งเหล็กมายังชิวเลยอ่ะ อืมลูกบอลปาไปเด้งไป wave ที่สิบสี่โอเค ห้าหมื่นเจ็ดพัน อัปเกรด ห้าหมื่น damage เป็นแสนสองนะฮะ cooldown สองวิระยะสิบหก cooldown นานขึ้นนะ ดึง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  โอ้โห อย่าง โอ พี ขั้นต่อไปแสนสองฮะเงิน เออจำเป็นต้องอัปเกรดตัวฟาร์มเงินครับ ต่อไปเป็นดาวฮะดาวพันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ มีโกรธด้วย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ อือหือ อันนี้ต้องอัปเกรดไหมเนี่ย คือ damage ไม่เยอะอ่ะลูกดอก damage น้อยมากอืมอาจจะต้องอัพตัวฟาร์มเงินครับอัพไปเลยดีกว่าหมื่นหนึ่งสองหมื่น อันนี้ หมื่นหนึ่งอือ จริงๆควรจะอัพตั้งแต่แรกนะ <laughs> แขนนั้นเจ็บมากเลย อ๋อให้เงินจนเจ็บแขนเฮ้ยเฮ้ยดาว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  โอ้โอ้โห ฉิวเฉียด อันตรายมากเจ้าดาว wave ที่ยี่สิบสองมีกี่ wave เนี่ย Necromancer มาฮะ แปดหมื่นชิวๆครับดาวครับดาวดาวดาว อีกทีหนึ่งอืม มีตัว slow ไหมเนี่ย อืมดาวนี้อันตรายมาก เอ้ย <laughs> ลุ้นมากๆดาว เออ โอเคแสนสองอัปเกรดไปยังไม่เต็มฮะ cooldown หนึ่งเจ็ดห้าวิระยะสิบหก damage แสนเจ็ดนะครับการเด้งเจ็ดสิบห้า เด้งดีขึ้นต่อไปใช้สองแสนห้า อืมใช้เงินเยอะเยอะมากเยอะมากยี่สิบห้าแล้วฮะ น่าจะห้าสิบ wave มั้ง ถ้าไม่มีตัวนี้ผมว่าไม่ผ่าน <laughs> ไม่มี mythical น่าจะไม่ผ่าน Spooky Square โมเดลก็ดูทำง่ายดีนะ เหลี่ยมๆกลมๆ อัปเกรดขั้นต่อไป สองแสนห้า โอ้โหขั้นต่อไป สามแสนห้า <laughs> ตอนนี้ damage สองแสน เด้งหนึ่งร้อยโอ้ golden เลือด สามแสนแล้วศัตรู cooldown เท่าเดิมฮะระยะสิบเก้า โอ้ golden triangle สามเหลี่ยมทองคำ wave ที่สี่สิบน่าจะบอสสองล้าน น่าจะ wave สุดท้ายครับลูกบอลสู้เร็ว ลูกบอลปาไปเลยเฮ้ยปาไม่โดนเหรอโดนสิเออเอออืมอืม อืมอ๋อโดนหยุดโดน stun โดน stun อยู่เร็วเร็วอืมอีกนิดเดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียวนิดเดียว อย่าให้เกินวงอย่าให้เกินวงเรียบร้อย บอสไปแล้ว ใช่ wave สุดท้ายไหม อาจจะยังไม่ใช่ครับ <laughs> ยังนิ่งๆอยู่ เกมยังนิ่งๆอยู่ ยังมีอีกใช่ไหมเนี่ย อ้าวชนะแล้วโอเคครับผม และ gem เยอะอยู่นะเจ็ดสิบ รอบหนึ่งเจ็ดสิบ gem ถ้ายากกว่านี้ก็น่าจะเยอะขึ้นนะครับโอเคนี่คือลูกบอล Simulator นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ